สบายดีพี่น้อง มาเยี่ยมเสี่ยเก๋เพิ่นครับ เพิ่นสิไปสวนยาง ฉะนั้นเพิ่นสิไปสวนยาง กำลังลงมาจากไอ้บ้านได้นี่ เบิ่งบันไดบ้านเพิ่น อันนี้เป็นบ้านสวนเด้อพี่น้องเด้อ บ้านสวนของเสี่ยเก๋ บ้านเพิ่นหลังใหญ่เด้ครับ บ้านหลังใหญ่ อันนี้เพิ่นมาอยู่สวนครับผม อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่านี่แหละ ลาวสิไปสวนยางเด้ มื้อนี้ผมว่าสิพาลาวไปบริจาคเลือดซะดอกนะครับ ไปบริจาคเลือดจักเล็กจักน้อยเนาะ เสี่ยเก๋เนาะ ไปสวนยางบ่ครับมื้อนี้ แม่บ้านไปแล้วนะครับ แม่บ้านเนาะ ลูกสาวคนงามเลยครับ เสี่ยเก๋นี่ เรียนหนังสือ ม.ใดเสี่ยเก๋
ม.5
โอ้ ม.5 ปีนี้ครับ เก่ง เรียนเก่งเด้เนาะ อันนี้เฮือนเพิ่นครับ อยู่ไฮ่อยู่สวนอยู่นาไปเด้ครับ ครับ เพิ่นมานอนนา ผมเลยแวะมาเยี่ยมเพิ่น เสี่ยเก๋ เสี่ยเก๋คนเก่งนี่พี่น้องเด้อ
ใช่ เบิดสภาพเลย
เบิดสภาพบ่เสี่ยเก๋อ๋อ ครับ หัวกะดังขนาดเวลาเพิ่นหัวนี่ โอ้ย กินข้าวก็แซ่บ กินข้าวก็ยังมื้อเช้านี่ มื้อนี้
บ่ได้กินข้าวเลย
ฮะ
ว่าสิไปกินข้าวเปียกอียายเวิร์น
โอ้ ไป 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 ไปกินข้าวเปียกยายเวิร์น สิไปเลี้ยงนี่ไป เมื่อวานข้อยไปหายายเวิร์นอยู่ ยายเวิร์น
ว่าสิไปกินข้าวเปียกยายเวิร์น
ลาวบ่ได้ขายเหล้าเนาะ ยายเวิร์นเนาะ ลาวขายข้าวเปียกเนาะ สายัณว่าแต่ลาวขายเหล้า สายัณเนาะ ว่าแต่ยายเวิร์นขายเหล้า สายัณไปหาลาวยามใด ลาวบ่ได้ขายเหล้า
ยายเวิร์น
ไป สิไปเลี้ยงนี่ไป
จะได้จะไป
ไปเด้อ เดี๋ยวข้อยจะไปจ่ายเงินท่าเด้อ เอา ขอบคุณหลายๆ เด้อ เสี่ยเก๋เด้อ อ่ะ มาเยี่ยมเสี่ยเก๋พี่น้องเอ้ย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ